นี่อันนี้เดี๋ยวก็ใส่ปั๊มไฟฟ้า
อื้อฮือค่ะ ค่ะ
ผมก็ เดี๋ยว
ไหน ไหนอะ
ผมทำผมทำจนอายุเจ็ดสิบแล้วผมจะหยุด
เฮ้ยเหมือนฝนจะตก
เนี่ยเห็นไหมดูเนี่ย
ไหน
นี่มันแหลกเนี่ยเห็นไหมต้นเนี่ยมันแหลกมันหักเนี่ย
ค่ะ ไหนนะคะ หัก อันนี้คือที่เราตัดแล้วใช่ไหมคะ?
เนี่ยตัดแล้วพวกนี้ตัดหมดแล้วเนี่ยนะดูต้นนั้นนะบางทีมันเข็นอ่ะไปตรงนี้จะเห็นเนี่ยมันเข็นไป
อ๋อ โอ้โฮ อย่างกับตัด
นี่ยังลายอันนี้ยังลายอยู่
เนี่ยมันทับไปเนี่ย
อ๋อ ตัดใช้ไปเรื่อย
เนี่ยดูเนี่ยต้นเนี้ยเห็นไหม เบียดไปเบียดมาใบหักแหลกหมดเนี้ย
ๆอ๋อ
เนี่ย
พอเบียด
เดี๋ยวมันก็ฟื้นหมด
ฟื้นหมด แล้วใบนี้เราใช้ได้ไหม
ฟื้น ใบนี้เหรอเออถ้าถ้ามันเขียวเนี่ยเราก็ส่งร้านแล้วช่องได้เขาบีบน้ำอย่างเดียว
ที่หักไปแล้ว อ๋อเขาก็ไม่สนใจ
เนี่ยอาจารย์มันยังมีลายนิดหน่อยไง
ไม่สนใจใบสวยไม่สวย
ลายยังมี
แต่แต่ลายนี้เขียวก็ส่งได้
อ๋อ ค่ะ
เนี่ย
ได้ความรู้เลย
เนี่ยนะใบเงี้ยบางทีใบย้อนหักออกมาเนี่ยเราตัดไปมันเขียวเราก็ส่งได้หมด
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ยดูต้นนี้แหลกไปแล้วเห็นป่ะ
อย่างงี้คือแหลก
เออแหลกเลยเนี่ยมันทับไป
อันนี้เราตัด เราตัดไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมคะที่มัน
เอออย่างเงี้ยเราก็ตัดนี้แหลกก็ปล่อยไปเงี้ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็แตกตาเนี่ยเห็นไหม
ไหน ๆ ตรงโคนแตกตาใหม่
ไหลเลยมันเออตรงเนี้ยลำต้นมันอยู่กับดินปั๊บเดี๋ยวมันก็แตกตาต้นใหม่ขึ้น
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ทีแรกตรงนี้ไม่มีนะมันลามออกมาหมดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดดูดิ ยังไม่ได้ตัด
อืม เท่ากับว่าเรา ถ้าน้องจะซื้อมาปลูกเนี่ย แล้วก็ต้นเดียวแล้วมันก็ไปเรื่อย มันลงทุนครั้งเดียว
ถ้าซื้อปลูกได้แต่ว่าต้องซื้ออย่างไอ้พันธุ์ที่อยู่กลางแจ้งต้นเล็กๆเออต้นเล็กอย่างเงี้ยต้นอย่างเงี้ย
อืม ต้นเล็ก
แต่ต้องซื้อกลางแจ้งเนี่ย เตยที่เขา
ๆอ๋อ
ที่เขาขายเตยกับไม้อ่ะเอออย่างเงี้ย
น่ารัก ๆนี่ อ๋อค่ะ
ต้องซื้อต้นอย่างเงี้ยแต่ต้องเป็นเตยกลางแจ้งมันจะแกร่ง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าซื้ออย่างงี้ไม่ได้
ปลูกกลางแจ้งตาย
ในในพุ่มในอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จะไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงครับ
อ๋อ ค่ะ
ต้องซื้อเตยกลางแจ้งยิ่งยิ่งกลางแจ้งเหลืองๆตากแดดยิ่งดีเลย
อื้อฮืออ๋อ
ขึ้นเร็ว
แข็งแรง
อืม
ค่ะ
เนี่ยพวกนี้ยังไม่ได้ตัด
หนม
แล้วดูนะเวลาพวกนี้นะไปเนี่ยดูเนี่ย
โอ้ อุ๊ยทางนี่แล้ว
ดูเนี่ยเนี่ย
แล้วเวลาเราตัดเราเดินยังไงคะเนี่ย
ก็เดินลุยไปเลย
ลุยไปเลย เหยียบมันไปเลย
เดินเดินหน้าไปเลย
อ๋อ
เดินหน้าไปเลยตามร่อง แล้ว
นี่ ๆ สะพานไว้เดิน
อันนี้สบายไปเดินข้ามไป
อุ๊ย เหมือนไม่กล้าข้ามเลย จะเหยียบมันอะ
เอามันก็อยู่แค่นี้พอ
ฮะแค่นี้พอ <chuckles> ข้ามไม่ได้เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวต้นช้ำหมด
เออเรา อย่าข้ามไปเลย ข้ามไปข้ามไปน้องก็เปียกดิเนี่ย
เดี๋ยวหล่น
อ่า
น้อง
เนี่ยมันก็เดินต้องเดินทางเนี่ยได้แหวกได้ผมแหวกให้
น้องนึกภาพ นึกนึกภาพไม่ออกว่าเวลาคนเขา
อ่าผมแหวกให้
อ๋อ เขาจะแหวกแล้วก็ตัดไปเรื่อย ๆอย่างงี้
อ่าแหวกแล้วก็เขาก็ตัดไล่จากตรงนี้ไปไง
ตัดไล่ไปเรื่อยๆ
ไล่ไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมต้นนี้เขาตัดแล้วเนี่ยเห็นไหม
อุ๊ย ใหญ่มากเลยนะต้นนั้นน่ะ
อ่ามันจะอย่างนี้แหละ
สูงมาก
อ่าเนี่ย
จะเท่าคนอยู่แล้ว
คนคนงานสูงเมตรห้าสิบเข้าไปมองไม่เห็นเลย
เออ
อ๋อ ไม่มีงูนะ <chuckles>
เออแต่ก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
อ๋อ ไม่มีอาหารให้มันมัน
เนี่ยนานๆมันก็มีต้นตายตัวพวกเชื้อรามันมันมันเรื่องมันคือเรื่องเล็กอ่ะ
อือฮึ ค่ะ น้องดูใบใบเขาใหญ่แล้วแข็ง
มันต้องมีบ้าง
เขาแข็งแรงดีเนาะ
อ่าใช่
ค่ะ
ผมต้องการใบใหญ่ไงเขาทำกระทงตะโก้ได้อะไรได้เขาส่งนอก
ค่ะ
ผมส่งฮ่องกงเยอะไง
หอมมากเลย
ใบใหญ่
นี่เรามายืนตรงกลางใบเตยที่สวนเตย
เนี่ย
กลิ่นหอมจริง
จริงๆแล้วตามทางนี่ไม่มีหรอกไม่ได้ปลูกหรอกมันลามมาจากร่องหมดอ่ะ
อ๋อ เหรอคะ
มันลามมาเรื่อยออกมาเรื่อยอ่ะ
ดีจังไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ค่ะ
เออชุดหลังเนี่ยเปลี่ยนหลังคาสูงหมดตอนนี้กลับไม่ดีละเดี๋ยวต้องเรียกเข้ามาเปลี่ยนใหม่ให้เว้นช่อง ปิด
แน่นไป
มันแน่นไปแล้วอากาศไม่ลงแล้วมันอบร้อน
ไม่ไม่ไม่ให้มันซ้อนกันแบบนี้ล่ะ
ปกติเนี่ยผมเว้นช่องเสาไว้ ใช้สลิงสองข้าง
เออ
ไอ้ชุดนี้มันใช้เส้นเดียวร้อยเสาแล้วมันจะอย่างนี้เลยไม่ดี
เส้นเดียวร้อยเลยเออ
เดี๋ยวต้องเว้น
เส้น
สูงอันหนึ่งต่ำอันหนึ่ง
ถ้าสูงต่ำอันนั้นเป็นเป็นเป็นกล้วยไม้ ที่แรกเราก็ไม่รู้ไงรู้เราก็จะทำสูงต่ำไง
เออ
ให้ลมมันเข้า
เออ
อืม
เนี่ยถ้าลมมันโก่งเนี่ยใบมันจะงามหมดเลย
นี่ก็โกก อันนี้ลมแรงอะนะ
อ่า นี่ผมเปิดช่องนี้ไว้ไง
เออ
เนี่ยที่แรกช่องนี้มิดหมดแล้วผมเปิดไว้ ช่องบนเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเอาลงไหมสลัดไหม
ไม่รู้ต้องเรียกเข้ามาเรียกช่างมาก่อนว่าจะซ่อมวิธีไหนที่มันง่าย
ก็ต้องเพิ่มลวดนะ
เออเพิ่มสลิงไม่ใช่ปัญหา
เออเพิ่มสลิง
ไหนคะไหน
เออ
ตรงไหน ทที่
เนี่ยแทนที่จะติดกันเนี่ยมันต้อง
เนี่ยสลิงนี่ไง
นั่นเหรอ?
มาเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
เพิ่มเส้นหนึ่งไง
ไหนๆ ตรงไหน ตรงไหน ที่ ในข้างบน
สลิงนี่ไงที่เส้นนั้นก็เรียกเส้นกระดูกเนี่ย
ลงมาสักฟุตหนึ่งก็พอแล้ว
เส้นกระดูก
อ่าอ่า
หมายถึงว่าเราจะเอาสแลนลงมาอีกต่ำกว่านี้เหรอ?
หรือครึ่งฟุต ครึ่งฟุตก็ได้
ไม่หมายถึงเอาสแลน
หกนิ้วก็พอแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะอย่าเอายาวเกิน
ใช่หกนิ้ว
อืม
ยาวเกินไม่ได้หกนิ้วก็พอแล้วแล้วชุดเนี่ยเดี๋ยวผมดูอีกนะอากาศมันร้อนไปเนี่ยผมต้องเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาสอดอีกผืนหนึ่งนะ
หกนิ้วก็ เออหกนิ้วก็พอแล้ว อืม อืม
สอดผืนเว้นผืน ไอ้ตรงนั้นอาจารย์ที่เออออสลูกลูกชายเจ้าของที่เป็นนาวทหารเรือตายไปแล้วผมให้เช่าผมทำอ่ะ ผมปล่อยไว้นะให้สเลนมันทึบนะมันดีมันอ่อน
ไอตัวที่พอมาให้ขาวๆนั่นแหละ
ครับ
ผสมฉีดไปนะ เสร็จแล้วตัวมันจะทำให้ไอเตยเราเนี่ยทนความร้อนขึ้น
อ๋อ copper เนี่ยนะ
เออแล้วใบจะเขียวขึ้น
อืม
เดี๋ยวอีกสิบอีกสิบห้าวันใช้แล้วโทรบอกด้วย
แต่ แต่ต้องเอาคนเข้าไปฉีดใช่ไหม
ต้องฉีด แล้วก็ฉีดคนเดียว
เข้าใจ
ไม่ต้องบ่อยๆยี่สิบวัน
อันนี้อย่างนี้
อืม
เดี๋ยวให้ให้ฉีดชุดนี้เลยชุดนี้ตัดไปแล้วโล่งหน่อย
เออ
ชุดนี้ยังไม่ได้ตัดเลย
ผสมฉีด
อืม สวยงาม
แต่ชุดนี้ของผมเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
ตัดผ่านไปสิบกว่าวันนะดูดิข้างหลังมันแน่นตามท้ายเลยเห็นป่ะ
จริง แน่นจริง ๆ <chuckles>
งามงามงาม